สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอหาดสำราญ สำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดโครงการสอนเสริมให้กับนักศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาการสอบเอ็นเน็ต จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียนครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ ณ สนามสอบโรงเรียนหาดสำราญวิทยาคม กศน.อำเภอหาดสำราญได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ ศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนาโมเดล ณ กศน.อำเภอหาดสำราญ โดยแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ จัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการทำน้ำหมักไล่แมลงของ กศน.ตำบลหาดสำราญ ได้จัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมอบรมให้ความรู้การป้องกันไวรัสโควิด-19 กศน. ตำบลหาดสำราญ ได้จัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการให้ความรู้การบริหารการเงินในครอบครัว กศน. ตำบลหาดสำราญ เมื่อระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอหาดสำราญจัดโครงการประชุมปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2564 และจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาร่วมกับ กศน.อำเภอปะเหลียน ณ ปากน้ำรีสอร์ท จังหวัดสตูล กศน.อำเภอหาดสำราญ ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณค่ะ